ภูพอเพียงสวัสดีเช้าวันจันทร์ครับ ต้อนรับทุกท่านด้วยอากาศที่สดชื่นนะครับของเขาใหญ่นะครับ บรรยากาศของโครงการภูพอเพียงตอนนี้เราก็ปรับพื้นที่นะครับ คืบหน้าไปเยอะมากนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คาดว่าอีกประมาณ สามสี่ วันนี้ พื้นที่ทั้งหมดก็จะเสร็จนะครับ ทั้งการขุดลอกบ่อ การเรียงหินกันดินนะครับ และการปรับถมพื้นที่ในแต่ละแปลง รวมถึงพื้นที่ถนนด้วยนะครับ หลังจากที่เราปรับที่เสร็จเรามีแพลนที่จะปลูกต้นไม้แล้วนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ
ตอนนี้ผมยืนอยู่บน
แวะมาได้เลยนะครับ
พื้นที่ที่เราเรียงหินนะครับขอบบ่อนะครับ ถ้าเรามองไปนะครับ ก็จะเห็นตอนนี้รถแมคโครนะครับ กำลังขุดลอกบ่อให้ลึกขึ้นนะครับ ในส่วนของด้านหน้าแมคโครที่เราเห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราจะสร้าง ตรงที่มีรถเกรดเดอร์อยู่ข้างบนนะครับ จะตรงนั้นจะเป็นส่วนของห้องฟิตเนสนะครับ ก็จะยื่นออกมาใน lake นะครับ ที่เราเห็นนะครับ ก็ตอนนี้นะครับบรรยากาศโดยรอบๆของบ่อนะครับ เราจะต้องรีบขุดบ่อให้ลึกที่สุดนะครับ เพื่อจะรับน้ำฝน ในช่วงฤดูฝนที่จะตกมาเร็วๆนี้นะครับ ก็ เดี๋ยว คอยติดตามชมกันนะครับ ว่าความคืบหน้าของภูพอเพียงจะเป็นยังไง เฝ้าติดตามดูครับ เราจะเร่งรีบทำอย่างเร็วที่สุดครับ